โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย แกบ้าอะไรของแกเนี่ยกดหัวฉันทำไมเนี่ยขับรถอยู่นะเว้ย
ขอโทษว่ะ พอดีเมื่อกี้ฉันเห็นมีอะไรไม่รู้มาตอมหัวตอมหน้าแกก็เลย ช่วยปัดออกให้แกไง
เออเออขอบคุณมากนะเว้ย แต่เรื่องนั้นนะช่างมันเถอะนะนี่นะสุขสันต์วันครบรอบสองปีนะที่เราแต่งงานกันมา จริงๆอ่ะพี่ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้แนทดี ที่มันแสดงถึงความจริงใจอ่ะพี่ก็เลยถามไอ้น็อตมันก็ได้นี่มา
อืมขอบคุณนะคะพี่ปาน
เนี่ยพวกแกสองคนรู้ไหมว่าทำไมฉันน่ะถึงบอกให้ซื้ออันนี้เพราะว่าพวกแกสองคนน่ะกำลังจะมีลูกด้วยกันใช่ไหมล่ะฮะฉันก็อยากให้พวกแกสองคนน่ะเก็บเงินไว้ ก็ได้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอันนี้มาแหละ
เออนี่สิที่เรียกว่าเพื่อนอ่ะนี่แกไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันเนี่ยไปส่งแกที่บ้านเองโอเคเนาะ
ขอบใจมากเลยเพื่อน
ได้ เอ้ยเดี๋ยวนะ พี่ ลืมของไว้ในรถอ่ะเดี๋ยวขอกลับไปเอาก่อนนะ
ค่ะพี่ปาน
เอ้ย เอ้า ทำไม เสื้อผ้าผู้หญิงมันมาอยู่ในรถได้วะ ใบเสร็จโรงแรม ทำไมมันอยู่ใกล้ที่ทำงานน็อตวะ นัทไอของพวกนี้มันคืออะไรอะฮะ ทำไมในรถของพี่มันถึงมี บินใบเสร็จโรงแรมแถมมันใกล้ที่ทำงานของน็อตอีกอะ
เออ ใจเย็นสิคะพี่ป่านคือวันก่อนนะคะฉันปวดท้องหนักมากก็เลยแวะเข้าโรงแรมแถวนั้นนะคะไม่มีอะไรอย่างที่พี่คิดนะคะ
เธอแน่ใจอะ
เออแน่ใจสิคะฉันจะไปยุ่งกับใครทำไมอ่ะอีกอย่างพี่น็อตเขาก็เป็นเพื่อนพี่อ่ะฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ
สงสัยพี่คงคิดมากไปอ่ะพี่ขอโทษนะ
อืม งั้นฉันขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
จ้ะ
เฮ้ยบัน เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราไปไหนกันต่อดีวะ
แล้วแต่นี่นะอยากไปไหนเดี๋ยวฉันขับรถให้
ไอ้บัน ต้องขอบคุณแกมากเลยนะเว้ยที่ชวนฉันนะมากินข้าว คือว่าฉันมีของขวัญจะให้เมียแก แกจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าฉันจะให้สร้อยกับเมียแก
ไม่ว่าหรอกให้เลย
จริงเหรอคะใจดีจังเลยอ่ะงั้นลองใส่เลยได้ไหมคะ
เอาสิ เดี๋ยวพี่ใส่ให้นะ
เฮ้ยแนท ไอ้รอยแดงๆที่คอพวกนี้มันรอยอะไรอะฮะ
บอกยังไงอ๋ออ๋อสงสัยยุงจะกัดอะค่ะคันมากเลยอะ
สงสัยคงจะกัดแรงแล้วก็ดูดแรงมากเลยนะ ดูดิ แดงเต็มคอเลยอะ
<laughs> งั้นเหรองั้นเดี๋ยวพี่ว่าพี่เอาไอ้พวกขวดน้ำแก้วน้ำนี่ไปเก็บหลังบ้านก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมานะ
คันมากเลยอะ โอ๊ย พี่น็อต ทำยังไงดีอะฉันว่านะพี่ปั่นอะเขาเริ่มสงสัยเราแล้วแหละ
โอ้ย ไอ้ปันมันจับเราไม่ได้หรอก มันโง่ตาย โอ้ยอย่าไปสนใจปันเลย สนใจเรื่องเราต่อดีกว่านะจ๊ะ